สองพี่น้องพาเพลินค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมกเช่นเคยค่ะแม่หมกมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่หมกจะพาไปบำรุงบอนสีนะคะบอนสีของใครไม่แตกพุ่มแตกกอ สีไม่แจ่มลายไม่ชัดนะคะ ต้องเจอสูตรนี้เลยจ้า มาดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ เพื่อนๆนี่เลยค่ะ วันนี้แม่หมกจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ต่อไปค่ะ ไข่เป็ดนะคะ วันนี้ใช้เป็นไข่เป็ด1ฟองค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กาแฟนะคะ กาแฟ สูตรน้ำตาลน้อยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามดจะขึ้นนะคะ ไล่มดไล่แมลงได้ด้วยค่ะลำต้นแข็งแรงนะคะบำรุงดินให้บอนสีของเราสวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ มีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะ ลำต้นแข็งแรงใบมันวาวเลยนะคะ สูตรนี้เลยจ้า กัดสีด้วยสิ่งนี้เลยนะคะ วันนี้แม่หมกจะใช้เป็นมะกรูดค่ะ มีเพื่อนๆถามว่า ไม่มีมะนาวใช้มะกรูดได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ มะกรูดมะขามเปียกใช้ได้หมดเลยนะคะ ตอกไข่ใส่แก้วเลยนะคะ เพื่อนๆ ไข่เป็ดจ้า1ฟองนะคะ นี่เลยค่ะ เปลือกเราไม่ต้องทิ้งนะคะ บีใส่ไปเลยค่ะ เปลือกเขาก็จะเป็นแข็งๆนะคะ ไล่มดไล่แมลงได้หอยทากได้อย่างดีเลยค่ะ มีแคลเซียมบำรุงลำต้นบำรุงดินได้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ตีไข่ให้ละเอียดเลยนะคะ ได้ไข่แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ นำไข่ที่เราตีนะคะ เพื่อนๆนี่เลยค่ะ เทปใส่ไปในน้ำซาวข้าว10 ลิตรเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ บำรุงไล่มดไล่แมลงด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ กาแฟนะคะ วันนี้จะใช้เป็นกาแฟกระป๋องนะคะ1กระป๋องเลยจ้า เทลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปเลยนะคะ1ฝาค่ะ นี่เลยค่ะเทลงไปเลยค่ะ ต่อไปจ้าเราจะมากัดสีด้วยสิ่งนี้เลยนะคะวันนี้ใช้เป็นมะกรูดค่ะ มะกรูดก็จะมีความเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ เปลือกเขาก็จะมีน้ำมันหอมระเหยค่ะไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยค่ะ น้ำมะกรูดก็จะช่วยกัดสีนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ วันนี้แม่หมกจะใช้เป็น2ลูกจ้า น้ำมะกรูดที่เราหั่นนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะใส่ไปในน้ำเลยนะคะ นี่ใส่ไปในน้ำปุ๋ยของเราเลยค่ะ บำรุงลำต้นนะคะพร้อมกัดสีด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ ไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะ
นี่เลยค่ะมาบำรุงบอนสีของเรานะคะนกกระทาค่ะเพื่อนๆนี่น้องเขากำลังแตกกอเลยค่ะบำรุงไปเลยค่ะราดโคนลำต้นไปเลย1แก้วเลยค่ะนี่ ผิวมะกรูดเราใส่เลยนะคะไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยค่ะ ต่อไปจ้า น้องมีชื่อว่าร่อนทองนะคะนี่น้องกำลังสวยเลยค่ะกำลังแตกกอเล็กๆเลยค่ะราดลงไปเลยค่ะ ใส่ผิวมะกรูดไปด้วยนะคะนี่เลยจ้า มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะนี่เลยค่ะ นกกระทาต้นนี้นะคะแตกพุ่มแตกกอกำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆบำรุงไปเลยค่ะสูตรนี้เลยเทลงไปเลยค่ะ มาดูต้นเล็กต้นน้อยของแม่หมกนะคะปีกกินนารีค่ะ น้องกำลังแตกหลอดเล็กๆน่ารักเลยค่ะ ตัวเล็กของเรานะคะเพื่อนๆใส่แค่ครึ่งแก้วพอจ้า ราดลงไปเลยค่ะ ราดโคนลำต้นไปเลยค่ะนี่เลยจ้าเพื่อนๆน้องเขาก็จะได้แตกกอแตกพุ่มอย่างดีเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆทำสม่ำเสมอนะคะสูตรนี้แม่หมกแนะนำให้ใช้ อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะบำรุงพร้อมกัดสีค่ะเพื่อนๆน้องเขาจะได้แตกกอแตกหลอดเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะกัดสีสีแจ่มลายเด่นลายชัดค่ะ เคล็ดลับดีๆของแม่หมกก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีจ้า